ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำตั้งอยู่ หมู่ที่ 13 ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนายเทพพร มูลเหลา ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกมลาไสย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอร่องคำ สกร.ระดับอำเภอร่องคำ มีบุคลากรทั้งหมด 14 คนประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 9 คน ครูสรช.1 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบการพบกลุ่ม ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 3 แห่ง พบกลุ่มย่อย พบกลุ่มรายบุคคล ทางสื่อออนไลน์ และจัดการสอบกลางภาค ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 3 แห่ง ในวันที่ 15 มกราคม 2568 บุคลากรสกร.กลุ่มโซนของคำกำมลา รับการนิเทศติดตาม การดำเนินงาน ศูนย์แนะแนวให้คำปรึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยคณะกรรมการนิเทศ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1. เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2568 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ 2. จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตย และการเลือกตั้งสำหรับนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับครูกศน.ตำบล ทั้ง 3 ตำบล โดยมีกิจกรรมการหมุนเวียนสื่อหนังสือวารสารนิตยสาร ณ บ้านหนังสือชุมชนทั้ง 3 ตำบล มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ออกให้บริการพื้นที่อย่างทั่วถึง จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2568 ณ เทศบาลตำบลร่องคำ โดยมีกิจกรรมเติมฝันแต้มสี การทำไม้ขั้นหนังสือ และโยนห่วงแจกของรางวัล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รูปแบบออนไลน์ ผ่านแฟนเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ การพัฒนาบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ เข้าร่วมการรับรางวัลในวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ 2. ข้าราชการครูและบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทักษะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากร ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ งานอื่นๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลทั้ง 3 ตำบล และในวันที่ 17 มกราคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ จัดงานทำบุญเลี้ยงพระเพล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ในวันที่ 24 มกราคม 2568 จัดพิธีลงนามสัตยาบัน เปิดป้ายหมู่บ้านไม่ขายเสียงทั้ง 3 ตำบล และเข้าร่วมการประชุมต่างๆ ของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอจบการนำเสนอข้อมูล สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ